หนูเสียตัวแล้วดูสิ
หนูน่า
ปรีเบ้อเร่อเลยเห็นไหม
หนูว่า หนูอาจจะเสียมาก่อนหน้านี้แล้วนะ
เออหนูหนูระวังเลยระวัง ระวังหน้าเวทีครับ
ขอบพระคุณนะคะ
แล้วรางวัลที่พี่สาวนะน้องสะใภ้น้องสะใภ้
ค่ะ อ๋อน้องสะใภ้
ขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณนะคะ ขออนุญาตยืนนะคะ
นี่กะกินเงินเดือนคนแก่เลยใช่ไหม
ขอบคุณคุณป้าซิ่งด้วยนะคะ
มัน ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบพระคุณค่ะ
เหมือนใครนะ
อะ
เหมือนใคร
เหมือนดวงแก้ว
ผัวจ้า ผัวจ๋า ผัวจู ผัวจี
โอ้ย แม่เว้ย มันเป็นนางลิเกที่กูเล่นและเสียวมาก
ไม่เป็นไรจะเซฟมาแล้ว อะไรจ้าผัวจ๋า
เล่นคนเดียวเสียวทั้งโรง
อะไรจ๊ะ
ผัวจ๋า ผัว
จ๋า
เมียรู้นะว่าผัวจ๋า ชอบ หอมผีใช่ไหม
เหรอแหมก็หอมขนาดนี้
อื
อะผัวชอบหอมผีใช่ไหม
คนอื่นนะชอบแต่ฉันน่ะไม่ชอบ
แปลกจังเลยนี่ท้องใหญ่ขนาดนี้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ผัวเขาไม่ห้ามไม่ให้เล่นลิเกบ้างเหรอ
ผัวเขาก็ห้ามแหละ
เหรอ
อืมแต่ว่าเขาไม่ฟังไง
นี่เมียจ้าเมียจ๋า
จ๋าจ้าผัวจ๋า
เออพอดีว่าผัวจ้าผัวจ๋าน่ะมีเรื่องอยากจะปรึกษาเมียจ้าเมียจ๋าสักหน่อย
จ๋า จ๋า ผัวจ๋าผัวจ๋าอยากจะปรึกษาอะไรเมียจ๋าละจ๊ะ
ก็พอดีว่าเมื่อวันก่อนน่ะ ผัวจ้าผัวจ๋า เห็นผู้หญิงเขามาเล่นน้ำกันบนเขาและมีผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อว่าแม่แว่นแก้ว ผัวจ้าผัวจ๋าอยากจะรู้ว่า
อะไรคะ ตำรวจมาจับผัวจ๋า
อ๋อ
อ๋อ
รถที่จอดข้างถนน
อืม เป็นอะไรรถใครอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
ทำไมอ่ะ
ไปสอนอแป๊บนึง
<laughs>
รถหยอกหยอกไม่ใช่รถที่จอดข้างถนนนะครับผมก็
ครับฝาก
ดูรถตัวเองของท่านด้วยนะครับผมตอนนี้
ช่วยกันขยับ
นะครับผมเดี๋ยว
ก่อนนะครับ
ตกใจหมดเลย
ตำรวจมา เดี๋ยวจะเป็นเรื่องยุ่งนะฮะ
เอาใหม่นะจ๊ะผัวจ๋าเมียฟังไม่ค่อยถนัดเลยจ้ะ
อ๋อพอดีว่าผัวจ้าผัวจ๋าน่ะอยากรู้ว่าบ้านของแม่แว่นแก้วเขาอยู่ที่ไหนเมียจ้าเมียจ๋าพอจะรู้บ้างหรือเปล่า
อ๋อ บ้านแม่นางแว่นแก้วเหรอจ๊ะอุ้ยอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกับดงตานีนี่หรอกจ้ะ
ใช่จ้ะ
อยู่ท้ายดงตานีไปตรงนู้นเองจ้ะผัวจ๋า
บ้านแม่แว่นแก้วอยู่ทางนู้นน่ะเห
เออ
ใช่แล้วจ้ะ
รอ อ๋อ
เอ๊ะแต่เมีย ยังแปลกใจว่าทำไมผัวจ้าผัวจ๋าเนี่ยถึงอยากจะไปบ้านแม่นางแว่นแก้วล่ะจ๊ะ
อ๋อก็บอกตามตรงเลยว่า
จ้ะ
ผัวจ้าผัวจ๋าน่ะชอบแม่แว่นแก้ว อยากได้
อะไรนะ
<laughs> ชอบแม่แว่นแก้ว นะจ๊ะพาผัวจ้าผัวจ๋าไปหน่อย นะ
ผัวจ๋า ผัวจ๋า
ทำไมอะเนี่ย
มีเมียจ๋าอยู่แล้วผัวอยากจะมีเมียอีกคนนึงล่ะจ๊ะ
เอ้า
แต่ว่า ผัวชอบจริงๆนะนะนะพาไปหน่อยนะจ๊ะเมียจ้าเมียจ๋า นะนะนะ
ก็ได้ ถ้าผัวจ๋าอยากจะไปอ่ะเมียจ๋าคนนี้ก็จะไม่ห้ามผัวจ๋าเลยสักนิด
นี่
เมียจะยอมเป็นเมียใจพระ
อ๋อ
พาผัวจ๋าเนี่ย
ใจกว้าง
ไปหาผู้หญิงอีกคนที่ผัวต้องการ
เออ
ใจดีมากเลย
แต่นอกเรื่องกูไม่ยอมนะ
เออ เดี๋ยวงอนขึ้นห้องอีก
ไปจ้ะผัวจ๋า อะไร ไปจ้ะ เมียใจเด็ดมาก
ไป
จ้ะ
ถ้าผัวอยากจะไปเมียจะพาไป
แล้วเราจะไปกันยังไงดีเราเดินไป
แต่ผัวจ๋านี่จะเดินไปนี่ระยะทางมันจะไกลผัวอาจจะไม่ได้ผัวจ๋านี่ต้องขึ้นตุ๊กตุ๊กไปนะจ๊ะ
ตุ๊กตุ๊กจะไปเรียกที่ไหนละจ๊ะมันใน
เรียกมาเลยเรียกมาเลย
เดี๋ยวเมียจ๋าจะเรียกมาให้ก็แล้วกันนะจ๊ะผัวจ๋า
ป่า ป่าลึกมากเลยตุ๊กตุ๊กที่ไหนน่ะ
ตุ๊กหมานตุ๊กหมาน ไปจ้ะ
โอ้ยมาแล้ว
ขึ้นตุ๊กตุ๊กเป็นไหมจ๊ะ
ไม่เป็นจ้ะนั่งยัง
เฮ้ย
ถ้าขึ้นไม่เป็นเดี๋ยวเมียจ๋าจะสอนให้นะจ๊ะ
ไงอ่ะ จ้ะ
เฮ้ย
ค่อยๆนะจ๊ะ
ไปไปไป
แล้วก็จับให้มั่นเลยนะจ๊ะผัวจ๋า ไปเลยนะจ๊ะ
จ้ะ ไหนนั่งยังไงระวังนะจ๊ะ
ไปแบบนิ่มนวลหน่อย
ไปไปไปด้วย ระวังนะจ๊ะ
ไปจ้ะ
นี่เลี้ยวทีเดียวคว่ำทั้งคันเลยหรือเปล่าเนี่ย
เอาละครับ เฮ้ย เฮ้ย
เริ่มขับเป็นแล้ว
ไปเร็วพี่ พี่
ไปจ้ะ
สวนเลนแม่งเลย
ไปจ้ะ
ไป
ใกล้จะถึงหรือยังจ๊ะ
ใกล้แล้วจ้ะ